หูโมทอนเม็ดฟ้า ฉี่เม็ดฟ้า หยานเม็ดฟ้าหล่อเลี้ยวเม็ดฟ้า มึงใครเนี่ย
ย้อนไงจะใครล่ะ
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมนะครับ
อ้าวได้วะ
<laughs> ตัดมาขายของเลยก็นี่เลยเพจพ่อมด
ชื่อ
Clever Pay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไว้ใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ
ขายเร็วเกิน
ย้อนเม็ดเขียวเองครับผมผมย้อนเม็ดเขียวเองครับผมผมย้อนเม็ดเขียวครับพี่ผมย้อนได้เขียว
เสียงเป็นไรอ่ะ
และนี่ก็คือโคตรอภิมหากาพย์สุดยอดมหาทีมเม็ดฟ้าโอ้โหทำไมทุกคนมันเล่นดีอย่างนี้เนี่ยไม่ได้การและเราจะน้อยหน้าไม่ได้เอว
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อย่า
สูดวา
อย่า
นเอวอยู่
ยืนซูมอยู่ดีๆมาตีกูทำไม
ต่อไปคราวหน้าคราวหลังก็หาที่ซูมดีๆสิวะ
รอไอวอเข้า ROV ก่อนเฮ้
และหากคุณคิดว่าลิกเตอร์นั้นเป็นตัวที่ส้มพุ่มดีที่สุดแล้วก็โอ้โหเขาปฏิเสธเพราะฉี่เม็ดฟ้าที่ชื่อพี่งูสกิลดับสกิลแล้วก็ เออาไม่เจอกูเดเลเราก็ซุ่มพุ่มอย่างเดียว
ที่ซุ่มพุ่มคือรอดักฆ่า
เปล่าผมกลัวสู้เขาไม่ได้ชัวร์ๆดักพุ่มเอาชัวร์ดีกว่า
มงไม่เห็นจะหาค่าเอลสูมั่ง
แล้วก็มุกไม่หาค่าหยานมั่งและนี่ก็คือระดับเม็ดฟ้าที่เล่นกันนะครับผมคุณเห็นตรงกลางนั้นไหมเขากำลังบวกกันเพื่อนกำลังตีกันทำไงได้ตีบัฟมั่งป่าเขาตายแล้วไม่มีใครมาแย่ง
เพียวไหวเด้อสายน้ำเพียวไหวเด้อสายน้ำเพียวไหวเด้อสายน้ำเอ้ย
ค่ายชิว
ไม่นะบับฟ้าลูกพ่อ
กูไปละพ่อละ
และสุดท้ายยังไงลิกเตอร์ยังเป็นตัวที่ซุ่มพุ่มเก่งอยู่ดีแต่คุณรู้อะไรไหม
ย่อยกชิดตัว ตัว ตัว ยา
นี่มันผู้เล่นระดับเม็ดฟ้าไว้มาเพื่อนลุมนั่นแหละแข็งๆอยู่เลย
แข็งตัว โอ้โห นับได้หกตีน
ตีนไก่เหรอ
ตีนพวกมึงนี่แหละ
เอ่อบางครั้งผมก็สงสัยนะว่าปกติ carry นี่เขาแยกมาฟาร์มแบบนี้ได้เลยเหรอเดินผ่านน้ำเลยนะนี่ไงรับเข้าไปหมัดซาลาเปาระดับผู้เล่นเม็ดฟ้า
โอ้โห หมัดระดับเม็ดฟ้าโอ้ยตากูพาเลยสารยำ
และ carry บ้านไหนเดินคนเดียวตัดกลางแบบนั้นวะน่ะ
ดูช่อง YouTube ช่องหนึ่งเขาบอกว่าทางตรงคือทางที่เร็วที่สุด
โอ้โหนึกว่าภาพซ้ำรับไปหมัดซาลาเปาระดับผู้เล่นเม็ดฟ้า
กูตายตั้งแต่เม็ดเขียวเลยสารยำ
นาคอสมันก็ต้องซิกแซกกระแทกดักแอคนั่นแหละนาคอสเรียบร้อยนี่คือหมัด
เพียวไหวเด้อสายน้ำ ละยา
วับ
ซาลาเปาระดับผู้เล่นเม็ดฟ้าว้าบอะไรเดี๋ยวต่อยหน้าแหกเลย
วับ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  เอ้ยพี่พี่พี่ทีมเดียวกันพี่ใจเย็น
และสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบระดับผู้เล่นเม็ดฟ้า
เออมีคำถามครับทำไมต้องเป็นผู้เล่นเม็ดฟ้าครับ
อ๋อถ้าเปรี้ยวๆนั้นเม็ดมะยมและก่อนที่จะจบคลิปผมมีทริคเล็กๆสำหรับทุกคนที่อยากจะติดเม็ดนะครับง่ายๆเลย
แค่
ซื้อให้ดีสิเออง่ายปะ
โหคุณพี่มันก็จะง่ายเกินแต่ผมมีวิธีการที่เร็วกว่านั้นและไม่เสียตังค์สักบาท
หูจริงดิวิธีการติดเม็ดเร็วๆอะอธิบายมา
แคปภาพหน้าจอเกมแล้วตัดต่อใส่เม็ดจากนั้นเอาไปโพสต์ในกลุ่มกาลิด้า
บอกเลยว่าดีครับผมติดเม็ดแล้วดีใจกับผมหน่อย
เฮ้
เฮ้ยช่องกูมีแต่ปัญญาอ่อน